I can feel it coming on. The way I need you next to, next to me. Midnight, you pull me engine, living inside the tension. My mind, I think I like it, I think I like it.
วันนี้เรามาอยู่กับรถสกูตเตอร์จาก Lambretta ครับสองรุ่นที่อยู่ด้านข้างของผมนี่เลยครับ ด้านซ้ายของผม Lambretta X สามร้อย เอส อาร์ ครับ ส่วนด้านขวา Lambretta จี สามห้าศูนย์ ทุกท่านเมื่อมองจากวิดีโอหรือเคยดูข้อมูลในเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยอาจจะคิดว่า เอ๊ะสองรุ่นนี้มีอะไรที่เขาแตกต่างกัน แต่เห็นตัวเลขเนี่ยมีความแตกต่างกัน แล้วดีไซน์ภายนอกของตัวรถเนี่ยต่างกันอย่างไร เดี๋ยววันนี้เรามาเจาะลึกกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดีไซน์โดยรวมของตัวรถกันก่อนเลย ต้องบอกว่าแบรนด์รถสกูตเตอร์ Lambretta เนี่ยเขามีประวัติศาสตร์ยาวนานถึง เจ็ดสิบหก ปีนะครับ ก่อตั้งตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าสี่เจ็ด ซึ่งดั้งเดิมเนี่ยบริษัทเขาทำเกี่ยวกับชิ้นส่วนของเครื่องบิน แล้วก็เอาวิศวกรหัวกะทิเนี่ยมาร่วมกันพัฒนาออกมาเป็นสกูตเตอร์ ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองนี่เองก็เป็นเวลากว่า เจ็ดสิบหก ปีแล้ว เรียกได้ว่าประวัติศาสตร์เขามาอย่างยาวนานเลย โดยรถสกูตเตอร์ของ Lambretta เนี่ยดีไซน์ของเขาชัดเจนมากๆ คอนเซปต์ของเขาคือ low and long นะครับ เน้นเรื่องของจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำแล้วก็ตัวรถที่ยาว เน้นเรื่องของการขึ้นลงง่ายนั่งสบายนะครับ เรียกได้ว่าท่านั่งของเขาเนี่ยค่อนข้างทะมัดทะแมง ทีนี้ สอง รุ่นนี้เขาเปิดตัวออกมาพร้อมกันในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะครับ เรามองแล้วเนี่ยรู้สึกเอ๊ะมันมีความต่างกันตรงไหนใช่ไหมครับ เรามาเริ่มต้นดูจากด้านหน้าของตัวรถกัน ด้านหน้าของตัวรถเนี่ยจะเห็นถึงความแตกต่างระหว่าง สอง คันนี้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ไฟหน้าอันนี้คือคล้ายกันนะครับ ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี เหมือนกัน แต่จะแตกต่างตรงที่โคมไฟนะฮะ นี่จะเป็นกรอบตรงนี้ ฝั่งของ จี สามห้าศูนย์ เนี่ยจะมาเป็นสีเงินด้านแบบนี้ ส่วนฝั่ง เอ็กซ์ สามร้อย เอส อาร์ เนี่ยเขาจะมาเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ก็ทำให้ตัวกรอบไฟหน้าของเขาเนี่ยมันเหมือนดวงตาของรถนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน ถัดมาดูกันที่บอดี้ของตัวรถกันบ้าง บอดี้ของทั้งสองคันเนี่ยเป็นบอดี้ โลหะเหมือนกันทั้งคู่ แต่ว่าส่วนที่แตกต่างนั่นคือจมูกของเขา ตัวของ จี สามห้าศูนย์ เนี่ยจมูกของเขาจะเป็นจมูกใหญ่แบบนี้เลย เพราะว่าตัว จี สามห้าศูนย์ เนี่ย ดี เอ็น เอ ของเขาเขาจะถอดแบบมาจากรถ Lambretta รุ่นดั้งเดิมในยุคสมัยก่อนเลย ส่วนตัว เอ็กซ์ สามร้อย เอส อาร์ คันนี้เนี่ยจะมีความร่วมสมัยมากกว่า โดยเจ้า เอ็กซ์ สามร้อย คันนี้จะเป็นรูปแบบการดีไซน์ยุคใหม่ของทาง Lambretta แล้ว ซึ่งเขาจะเน้นเรื่องของเส้นสายที่มีความคม ส่วนของ จี สามห้าศูนย์ เนี่ยจะเน้นความกลมมนตามสไตล์ของรถคลาสสิก ด้านหน้านี่ตรงจมูกของเขาต่างกันนะ อันเนี้ย ถ้าว่าเหมือนคนก็อันนี้จมูกโด่งนะครับ แล้วก็จมูกใหญ่ อันนี้จะเป็นจมูกแบบแบนนิดนึง แล้วก็ ช่องของเขาจะเล็กๆ ซึ่งตรงนี้ก็คือช่องแตรเหมือนกันทั้งคู่ ถัดมาในส่วนของบังโคลนนะครับ บังโคลนของทั้งคู่เป็นบังโคลนแบบ Fixed Fender เหมือนกันนะครับ เป็นบังโคลนยึดติดกับตัว body ของรถ ถ้าเรามองจากกล้องเนี่ยจะเปรียบเทียบความต่างได้ยากนอกจากสีเนี่ย แต่จริงๆแล้วถ้ามองจากมุมด้านบนจะเห็นได้ว่าขนาดของตัวบังโคลนฝั่งตัว จี สามห้าศูนย์ เนี่ยบังโคลนเขาจะกว้างกว่าอ่ะนี่ผมวัดออกมาอย่างนี้อ่านี่กว้างประมาณนี้เลยนะครับ แล้วเกิดไปเทียบกับ เอ็กซ์ สามร้อย จะเห็นได้ว่าของ เอ็กซ์ สามร้อย เนี่ยบังโคลนเขาจะแคบกว่านะเนี่ยอยู่แค่ประมาณ หนึ่ง คืบเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้ามาเทียบกับตัวฝั่งนี้ จี สามห้าศูนย์ จะเห็นได้ว่าเนี่ยบังโคลนเขากว้างกว่าอย่างชัดเจนเลย เรามาดูกันต่อในส่วนของช่วงล่างของทั้ง สอง คันอ่ะลงมาดูด้วยกัน ช่วงล่างเนี่ยมีความแตกต่างกันแล้วนะครับ โอเคว่าทั้ง สอง คันเนี่ยใช้เป็นช่วงล่างแบบ Double Arm Link เหมือนกัน แต่สิ่งที่เขาให้มันเนี่ยแตกต่างกัน ฝั่งของ เอ็กซ์ สามร้อย เนี่ยให้เป็นโช้คอัพแบบ Coil Spring มานะครับ ไม่สามารถปรับการตั้งค่าใด ๆ ได้เลย ส่วนฝั่ง จี สามห้าศูนย์ เนี่ยจะให้เป็นโช้คอัพ Coil Spring ที่สามารถปรับ Preload ได้ อันนี้คือความแตกต่างกัน แต่ฝั่งตัวของ เอ็กซ์ สามร้อย เนี่ยเขาจะได้เป็นตัวของถุงเท้าของเขามาด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทาง Lambretta อยู่แล้ว แต่ว่าตัว จี สามห้าศูนย์ เนี่ยยังเป็นสไตล์แบบคลาสสิกอยู่ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแล้วว่าต้องการแบบไหน แต่ถ้าเอาเรื่องของ performance ทั้ง สอง คันเนี่ยทำได้ดีเหมือนกันทั้งคู่ แต่ฝั่ง จี สามห้าศูนย์ เนี่ยจะสามารถปรับการตั้งค่าได้นั่นเอง ระบบเบรกนะครับด้านหน้าเป็นดิสเบรกเดี่ยว พร้อมกับระบบ เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อก แล้วก็มีปั๊มเบรกมาให้ สอง pot เหมือนกันทั้งคู่ ส่วนตำแหน่งติดตั้งจานเบรก อันนี้ก็แตกต่างกันนะครับ ฝั่ง จี สามห้าศูนย์ จะติดตั้งอยู่ทางฝั่งขวาของตัวรถ ส่วนฝั่ง เอ็กซ์ สามร้อย จะติดตั้งอยู่ที่ฝั่งซ้ายของตัวรถนั่นเองครับ มาดูกันต่อที่เรือนไมล์ของตัวรถกันนะครับ เริ่มต้นจากฝั่งของ เอ็กซ์ สามร้อย เอส อาร์ ตัวเรือนไมล์ของเขาเนี่ยเป็นแบบ สอง รูปแบบเลยนะครับ จะมีทั้งตรงมาตรวัดรอบเครื่องยนต์แบบเข็ม แล้วก็ตัวหน้าปัดดิจิตอลแบบนี้นะครับ บอกข้อมูลการขับขี่พื้นฐานเนี่ยครบครันเลยนะครับ ก็จะมีมาตรวัดความเร็ว ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง ตัวนาฬิกานะครับ จับทริปวัดโวลต์อุณหภูมิหม้อน้ำ อันนี้จะบอกอยู่ในหน้าจอดิจิตอล ส่วนมาตรวัดรอบเครื่องยนต์เนี่ยให้มาเป็นแบบเข็ม มาดูกันต่อที่ฝั่งของ จี สามห้าศูนย์ กันบ้าง จี สามห้าศูนย์ เนี่ยแม้ว่าดีไซน์ของเขาจะเป็นแบบคลาสสิกนะครับ แต่ว่าเขามีการใส่กิมมิคความไฮเทคของตัวรถหลายจุดเลยนะครับ อ่านี่ตัวเรือนไมล์ของเขาเนี่ยมาเป็นหน้าจอสี ที เอฟ ที แบบนี้เลยนะครับ ไม่มีมาตรวัดเข็มใดๆทั้งสิ้น หน้าจอตัวนี้บอกข้อมูลการขับขี่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นมาตรวัดความเร็ว มาตรวัดรอบเครื่องยนต์ ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง ตัวจับทริป นาฬิกา แรงดันแบตเตอรี่นะครับ อุณหภูมิหม้อน้ำ มีบอกหมดนะฮะ และที่สำคัญเลยตัว จี สามห้าศูนย์ สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านระบบบลูทูธได้ เวลาใครโทรเข้ามาเนี่ยก็จะมีเบอร์โทรโชว์ขึ้นมาบนนี้ จะรับสายก็สามารถกดปุ่มรับสายที่ประกับแฮนด์ฝั่งขวาได้เลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่กุญแจรถกันนะครับ กุญแจรถของตัว จี สามห้าศูนย์ เนี่ยจะมาเป็นกุญแจลักษณะแบบนี้นะครับ เขาจะมาเป็นกุญแจไขอยู่นะนี่เขาบอกว่าเพื่อให้ feeling เหมือนกับรถคลาสสิก แต่ว่าเขาก็มีนี่เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้มาให้ด้วยเอาไว้ควบคุมการทำงานต่างๆของตัวรถไม่ว่าจะเป็น ค้นหารถหรือจะเปิดเบาะก็กดที่ตรงนี้ ส่วนฝั่งของ X สามร้อย เนี่ยเขาจะแตกต่างกันแล้วนะครับ X สามร้อย เนี่ยจะมาเป็นกุญแจ keyless แบบนี้เลยนะครับ คือเราไม่ต้องไขกุญแจแต่อย่างใดนะเขามาเป็น keyless แบบนี้ ควบคุมการทำงานได้เหมือนกันนะครับ ล็อกรถปลดล็อกรถค้นหารถนะครับทำได้เหมือนกัน และเขาจะมีกุญแจแบบนี้มาให้ด้วยที่เป็นกุญแจไขอันนี้ใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยใช้แค่เจ้า keyless ตัวนี้แหละพกไว้กับตัวก็สามารถปลดล็อกรถแล้วก็สตาร์ทรถได้เลย อันเนี้ย X สามร้อย จะไฮเทคกว่าในจุดนี้ แต่ว่า G สามห้าศูนย์ จะให้เรื่องของหน้าจอที่ไฮเทคกว่า ทีนี้เรามาดูกันต่อที่ตัวของเบาะนั่งของตัวรถนะครับ เบาะนั่งของฝั่ง G สามห้าศูนย์ เนี่ยจะมาในดีไซน์แบบนี้นะครับ ลักษณะจะเป็นการแบ่ง สอง ตอนแบบนี้นะครับ ตรงนี้จะมีลักษณะการแบ่งตอนของเบาะนั่ง แล้วก็ตัวเบาะนั่งเนี่ยเขาจะเป็นสีส้มแบบนี้เลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิดดูพื้นที่ใต้เบาะนั่งของฝั่ง G สามห้าศูนย์ ก่อนอ่ะเดี๋ยวเราเปิดระบบไฟ ชึบนี่เบาะนั่งเขาเปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ เปิดออกมาปุ๊บนี่อยากให้เข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ฝั่งของ G สามห้าศูนย์ เนี่ยพื้นที่เก็บของของเขาจะค่อนข้างยาว สามารถเก็บหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบไซส์มาตรฐานเนี่ยได้แน่ๆหนึ่งใบ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี Type A มาให้หนึ่งช่องที่ใต้เบาะนั่งนะครับ ตัวฝาถังก็จะเป็นฝาถังแบบทั่วไปเลยนะครับเปิดออกมาแบบนี้นะครับผมมือจับกันตกซ่อนอยู่ใต้เบาะนั่งของตัวรถแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่ชาร์จ ยู เอส บี ของเขาเนี่ยจะมี สอง จุดด้วยกัน จะมีใต้เบาะนั่ง หนึ่ง จุด แล้วก็จะมีที่เก๊ะด้านหน้าอีก หนึ่ง จุด วิธีการเปิดก็คือให้เราบิดไปด้านซ้ายหนึ่งที่อ่านี่เท่านี้เก๊ะด้านหน้าก็จะเปิดออกมาแล้ว โดยที่เก๊ะด้านหน้าเนี่ยจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี Type A มาให้อีก หนึ่ง ช่อง แล้วก็มีช่องใส่มือถือได้นะครับ แล้วก็สามารถเปิดเบาะแบบฉุกเฉินตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุดนี่ สามารถเปิดได้ รวมทั้งหมดเนี่ยมีจุดให้เปิดเบาะทั้งหมด สาม จุดด้วยกัน ได้แก่สวิตช์หน้ารถ กุญแจรถ แล้วก็สลักฉุกเฉินที่อยู่ด้านในคอนโซลหน้า ส่วนอุปกรณ์ service รถเบื้องต้นอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูของฝั่ง X สามร้อย กันบ้างครับ มาดูกันต่อที่ฝั่งของ X สามร้อย เอส อาร์ กันบ้างนะครับ เบาะนั่งของเขาเนี่ยดีไซน์แตกต่างกันแล้วนะครับ แต่หัวใจของเขาคล้ายกัน เพราะว่าจะมีการแบ่งตอนของผู้ขับและผู้โดยสารเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นเบาะตอนเดียวอยู่นะ แต่ดีไซน์เบาะเนี่ยลวดลายของเขาแตกต่างกัน ทีนี้เดี๋ยวเราเปิดดูข้างในกันนิดนึงนะครับ อ่ะปึ๊บปึ๊บนี่เปิดออกมาปุ๊บด้านใต้เบาะนั่งของเขาเนี่ยจะเห็นได้ว่าแตกต่างกันแล้ว พื้นที่เก็บของของเขาเนี่ยจะไม่ได้ยาวเหมือนของฝั่ง G สามห้าศูนย์ แต่จะลึกกว่านะครับ อันนี้จะลงไปค่อนข้างลึกเลย เก็บหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบใส่ได้สบายๆหนึ่งใบนะครับ แล้วก็มีกล่องเครื่องมือมาให้ ถังน้ำมันของเขาอยู่ที่ท้ายรถเหมือนกันนะ ส่วนฝาถังเนี่ยจะต่างกันละ ฝาถังตัวนี้จะเป็นแบบ Quick Release ปุ๊บ นี่เปิดได้แล้วนะครับ เวลาจะปิดก็กดลงไปปุ๊บบิดกลับ เสร็จแล้วฝาถังแบบนี้ใช้งานง่ายนะครับ เปิดง่ายปิดง่ายนะครับผม แล้วก็มือจับของเขาก็ซ่อนอยู่ใต้เบาะเหมือนกัน ส่วนจุดชาร์จตัวนี้ใต้เบาะจะไม่มีจุดชาร์จมาให้ โดยจุดชาร์จมือถือของเขา จะอยู่ที่บริเวณคอนโซลหน้า วิธีการเปิดก็คือให้เราเปิดระบบไฟของรถก่อน เสร็จปุ๊บบิดกุญแจไปด้านขวาอีกหนึ่งแก๊กหนึ่งอึ๊บอ่ะเด้งออกมาแบบนี้เลยนะครับ โดยตรงนี้จะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี Type C ให้ หนึ่ง ช่องนะครับ จะแตกต่างจากตัว จี สามห้าศูนย์ อันนี้จะเป็น Type A แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีที่เก็บของคอนโซลหน้าเนี่ยเขาไม่มีมาให้นะครับ อันนี้ก็ต้องอาศัยการหาอุปกรณ์ยึดมือถือเนี่ยมาติดเพิ่มเอาเพื่อต่อไฟจากตรงนี้ขึ้นไปเสียบให้กับมือถือนะครับ อันนี้ก็คือความแตกต่างเล็กๆน้อยๆระหว่างตัว เอ็กซ์ สามร้อย กับ จี สามห้าศูนย์ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านท้ายของตัวรถกันนะครับ ด้านท้ายตัวรถเนี่ยของ จี สามห้าศูนย์ กับ เอ็กซ์ สามร้อย เนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ฝั่ง เอ็กซ์ สามร้อย เนี่ยไฟท้ายจะมีขนาดที่ใหญ่มากๆ และก็จะเป็นการรวมเอาทุกสัญญาณไฟเนี่ยเอาไว้ในไฟท้ายเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟหรี่ไฟเบรกไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ในชุดโคมเดียวกัน ซึ่งชุดโคมไฟท้ายของเขามีขนาดที่ใหญ่มาก ส่วนฝั่งของ จี สามห้าศูนย์ เนี่ยไฟท้ายกับไฟเลี้ยวเขาจะแยกออกจากกันนะครับ ดีไซน์ก็ออกมาในคนละแบบอยู่แล้ว ส่วนช่วงล่างตอนหลังเนี่ยใช้เป็นโช้คอัพแบบ coil spring สามารถปรับ preload ได้เหมือนกันทั้งคู่ และอีกหนึ่งจุดแตกต่างนั่นคือเรื่องของระบบเบรกที่ฝั่งของ จี สามห้าศูนย์ เนี่ยดิสเบรกของเขาจะอยู่ฝั่งท่อไอเสียเหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์รถสกูตเตอร์ทั่วๆไป ส่วนฝั่ง เอ็กซ์ สามร้อย เนี่ยดิสเบรกของเขาจะอยู่ที่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งเดียวกับเครื่องยนต์นั่นเอง ซึ่งจะแตกต่างจากรถจักรยานยนต์หรือรถสกูตเตอร์ทั่วๆไป และนั่นก็คือรายละเอียดของตัวรถที่มีความแตกต่างกันระหว่าง เอ็กซ์ สามร้อย เอส อาร์ กับตัว จี สามห้าศูนย์ นะครับ เมื่อเรามองภาพรวมแบบกว้างๆอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะรู้เลยว่าตรงไหนของรถที่แตกต่างกันบ้าง อาทิเช่นตัวถังของรถที่ต่างกันนะครับ ฝั่ง จี สามห้าศูนย์ เนี่ยตัวถังจะออกแนวกลมมนสไตล์คลาสสิก ส่วนฝั่ง เอ็กซ์ สามร้อย เนี่ยตัวถังจะออกแนวเหลี่ยมๆสไตล์โมเดิร์นนะครับ ทีนี้อีกหนึ่งจุดสำคัญที่แตกต่างกันนั่นคือเรื่องของหัวใจของเขาครับกับเครื่องยนต์นั่นเอง เครื่องยนต์ของทาง เอ็กซ์ สามร้อย เอส อาร์ กับเครื่องยนต์ของ จี สามห้าศูนย์ เนี่ยใช้เป็นเครื่องยนต์ แอล เอส พี หรือ Lambretta Super Performance เหมือนกันทั้งคู่ ฝั่ง เอ็กซ์ สามร้อย เนี่ยใช้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่ง สูบ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซี สี่ จังหวะ สี่ วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ หนึ่ง สูบเหมือนกันนะครับ ฝั่ง เอ็กซ์ สามร้อย เนี่ยพละกำลังสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า นิวตันเมตร ส่วนฝั่งของ จี สามห้าศูนย์ เนี่ยเครื่องยนต์เป็น แอล เอส พี เหมือนกันนะครับ แต่ขนาดกระบอกสูบของเขาจะอัพขึ้นมาเป็น สามร้อยสามสิบจุดหนึ่ง ซีซี หนึ่ง สูบ สี่ จังหวะ สี่ วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำเหมือนกัน พละกำลังของเขาเนี่ยจะอัพขึ้นมาเล็กน้อยอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้า แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า นิวตันเมตร ในส่วนของการทดสอบขับขี่เนี่ยเราได้ทำการทดสอบขับขี่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาว่าสิ่งหนึ่งที่เขาเหมือนกันเนี่ยนั่นคือเรื่องของช่วงล่างที่เขาทำงานได้ผมว่าใกล้เคียงกันมากๆ ทั้งคู่เนี่ยให้ช่วงล่างที่ค่อนข้าง firm มากๆเหมือนกันนะครับ แต่ว่ายังมีความสามารถในการซับแรงกระแทกที่ทำได้ดีเหมือนกันทั้งคู่ เรื่องของช่วงล่างเนี่ย จี สามห้าศูนย์ จะได้เปรียบกว่าเล็กน้อยตรงที่เขาสามารถปรับตัวของ preload ด้านหน้าได้ ให้มันเข้ากับลักษณะการขับขี่ของเราให้มันใกล้เคียงมากยิ่งขึ้น ส่วนฝั่งของ เอ็กซ์ สามร้อย เนี่ยจะไม่สามารถปรับได้ ในส่วนของเรื่องระบบเบรกเนี่ยทั้งคู่ทำงานได้ดีเหมือนกันนะครับ มอบระยะเบรกที่เพียงพอต่อการใช้งานในทุกรูปแบบ ส่วนหัวใจสำคัญของเขานั่นคือเรื่องของเครื่องยนต์ อันนี้แตกต่างกันอย่างชัดเจน มากๆเลย ผมอยากให้ทุกท่านลองฟังเสียงดูว่ามันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มจากตัวของ X สามร้อย ก่อนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวฟังเสียงไปพร้อมกันเลยนะครับ เสียงเครื่องยนต์ของ X สามร้อย จะประมาณนี้ อ่า ตัวรอบเดินเบาของเขาเนี่ยเขาจะขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาทีเลยทีเดียว มันทำให้ซุ้มเสียงของเขาเนี่ยมันดูรอบจัดนะครับ เหมือนกับรถสกูตเตอร์ที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี แล้วก็ลักษณะคันเร่งของเขาเนี่ยก็คือบิดเป็นมาบิดปุ๊บอัตราเร่งมาเลย เพราะว่าตัวรอบเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยคือดีดขึ้นมารอแล้วทำให้เวลาเราเปิดคันเร่งปุ๊บเนี่ยอัตราเร่งเขามาเร็วมากๆ ส่วนตัวของ จี สามห้าศูนย์ เนี่ยลักษณะ character ของเครื่องยนต์จะแตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงไปพร้อมกัน นี่ ตัวรอบเดินเบาของเขาเนี่ยจะอยู่แค่ หนึ่งพันสองร้อย รอบเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เสียงของเครื่องยนต์เนี่ยเราจะให้ความรู้สึกว่ามันเหมือนรถลูกโตทั่วๆไปนะครับ คือรถมอเตอร์ไซค์ที่ลูกสูบใหญ่ๆเนี่ยลักษณะของเครื่องยนต์เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เขาจะเดินรอบเครื่องต่ำๆเสียงแบบนุ่มๆแน่นๆนะครับ อันนี้คือ character เสียงของเจ้า จี สามห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งเสียงของ จี สามห้าศูนย์ เนี่ยโดยส่วนตัวผมมองว่าเออมันมีความแตกต่างจากรถสกูตเตอร์ทั่วไปนะฮะ เวลาคุณได้ยินเสียงมันเนี่ยบอกเลยว่ามันแตกต่างกันอย่างชัดเจน อ๋อเมื่อกี้ผมลืมเดินเครื่องให้ฟังนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเดินเครื่องให้ดู ลักษณะการทำงานของเครื่องยนต์เขาเนี่ยเขาจะเป็นเครื่องยนต์ที่ นุ่มนวลนะครับ เวลาเราเปิดคันเร่งเนี่ยอัตราเร่งเขาจะไม่ได้มาติดมือทันทีเหมือนฝั่งของ X สามร้อย แต่จะค่อยๆมาแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่พอรอบเขาติดปุ๊บเนี่ยบอกเลยว่าอัตราเร่งเขาดุดันไม่แพ้กันอย่างแน่นอน ลักษณะของอัตราเร่งเขาเป็นแบบนี้ อ่าคุณผู้ชมน่าจะพอจับสังเกตได้นะครับว่าตัวของอัตราเร่งเขาเนี่ยเขาจะมาแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่เรื่องเสียงเนี่ยบอกเลยว่า จี สามห้าศูนย์ ให้ซุ้มเสียงที่พรีเมียมและดูดุดันมากกว่าครับ แน่นอนครับว่าราคาจำหน่ายของรถทั้งสองคันนี้ก็มีความแตกต่างกันด้วย ฝั่งของ X สามร้อย เอส อาร์ เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ส่วนฝั่งของ จี สามห้าศูนย์ เนี่ยราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เอ๊ะ หลายๆท่านก็อาจจะมองแล้วว่าโอ้ราคาต่างกัน ห้าหก หมื่นเนี่ยทำไมต้องซื้อ X สามร้อย หรือจะไปซื้อ จี สามห้าศูนย์ ก็ต้องบอกว่าถ้าอยากได้รถที่มีเรื่องราวประวัติศาสตร์ของ Lambretta แบบครบครันเนี่ยผมมองว่า จี สามห้าศูนย์ ถือว่าน่าสนใจกว่า เพราะว่าเขายกเอาดีไซน์รุ่นดั้งเดิมของ Lambretta มาแบบถ่ายทอดกลิ่นอายมาแบบจัดเต็มเลย แล้วก็แฝงความไฮเทคเข้าไปในหลาย ๆ จุด ให้มันเหมาะสมกับการใช้งานในยุคปัจจุบัน แต่ถ้าเกิดคุณเน้นใช้งานรถที่เน้นความดุดันในการขับขี่ เน้นขับสนุกในราคาที่สมเหตุสมผลในราคาที่คุ้มค่ากับเงินที่คุณจ่ายไป ได้เครื่องยนต์ สามร้อย ซีซี แถมได้รถสไตล์คลาสสิกฝั่งของ X สามร้อย เอส อาร์ ก็ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถไปดูตัวจริงได้ที่ตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ Lambretta ทั่วประเทศครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของทาง Autospinn ครับ สวัสดีครับ